Whole world waiting for us time to go, escaping gravity. We'll be rising high above the rain. Sunset never gonna be the same. Thunder pulling us to outer space, escaping gravity. Escaping gravity.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Nine_SOM วันนี้ครับผมก็อยู่กับเกม Pixel Gun 3D อัปเดต 25.3 นะครับผมวันนี้นะครับผมจะนำเสนออาวุธของกิจกรรมลอตเตอรี่ใหม่ล่าสุดในคลิปนี้นะครับผมกิจกรรมนี้ก็จะมีชื่อว่า Rap Star Lottery นั่นเองนะครับผมโดยจะมีอาวุธใหม่ทั้งหมด3อันด้วยกันนะครับผมได้แก่มีปืนสไนมีปืนกลและมีดนั่นเองนะครับผม หลังจากผมได้เปิดกล่องทั้งหมด 69 กล่องไปด้วยกันนะครับผมและได้ skin ใหม่ตัวละครของ Rap Star นั่นเองนะครับผมจะรีวิวอาวุธทั้งหมดนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับอาวุธแรกมีชื่อว่า Street Cash มีความประสิทธิภาพ 423 เป็นอาวุธปืนหลักระดับเทพยิงระยะไกล 98 บรรจุกระสุน 40 นัดเดินเร็ว 65 สามารถยิงอัตโนมัติได้และสามารถ berserk นั่นเองนะครับผมหากว่าศัตรูยิงเราปุ๊บเลือดเราลดลงก็คือเพิ่ม damage แรงขึ้นทีละนิดนั่นเองนะครับผมอาวุธที่ 2 ก็จะมีชื่อว่า District Deck นะครับผมมีความประสิทธิภาพ 423 เป็นโอชินมีดระดับเทพโจมตีว่า 67 เดินเร็ว 50 สามารถโจมตีแบบระเบิดได้และทำให้ศัตรูเดินช้านั่นเองนะครับผมอาวุธสุดท้ายก็จะมีชื่อว่า D-Ice นะครับผมมีความประสิทธิภาพ 423 เป็นอาวุธสไนระดับเทพยิงระยะไกล 69 บรรจุกระสุน 10 นัดเดินเร็ว 65 สามารถยิง1นัดได้และทำให้ศัตรูตาบอดนั่นเองนะครับผมความสามารถของ Rap Star Set นี้ก็คือสามารถเพิ่มแต้ม 2 เท่าในเล่น map ต่างๆนั่นเองนะครับผมก่อนจะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนไม่มีคลิปใหม่นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปแนว Pixel Gun 3D เก่าๆนะครับผมสามารถกลับย้อนดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับผมเริ่มจากอาวุธปืนแรกเป็นปืนกลตูตีนะครับผมลักษณะมันเป็นปืน มีภาษาอังกฤษเขียนคำว่า Honey นั่นเองนะครับผม พอเรากระสุนปืนมันจะมีแจกเงินด้วย และที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าศัตรูยิงเราเลือดจนเกือบหมดปุ๊บ damage ก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับผม ยิงหัวนี้แรงมาก50 53มันก็คือสามารถยิงแลกเลือดนั่นเองนะครับผมคือแบบต้องเน้นความถึกทนแล้วก็แบบ damage แรงขึ้นทีละนิดนั่นเองนะครับผม และที่สำคัญคือนะครับผมตอนที่ผมลอง ในเมนูเกมนะครับผมปรากฏว่าผมลองถือบางอาวุธที่มีแบบมีเสียงเพลงดนตรีนะครับผมก็เลยแบบ จึงไม่แปลกใจนะครับผมมันจะมีเสียงแบบแทรกในเกมขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ โอ้ติดเสน่ห์โอ๊ยโอ๊ยไฟช็อตไฟช็อต เล่นเจอคนใช้ปืนไฟฟ้าช็อตนี้แบบหันลำบาก โดยเฉพาะตอนเล่นหน้าจอนะครับผมต่อมาอาวุธที่2ก็จะเป็นอาวุธแนว วิทยุนะครับผมหมุนแผ่นเสียง แต่ทำให้ศัตรูเดินช้าไปด้วยนะครับ แต่ต้องเล่นคู่กับแหวนอึดหน่อยหน่อย บับ หมุนแผ่นเสียง โอ้โห นั่นแหละครับผมถ้าเกิดสมมติว่าเราเล่นแบบเล็กๆปุ๊บใช้อาวุธนี้ได้ประชิดตัวนั่นเองนะครับผม วิทยุหมุนโอ้ยติดเสน่ห์ติดเสน่ห์ นี่ไงหมุนแผ่นเสียงเอาเขาก็มีเหมือนกัน ถามว่ามันดีไหมก็ดีนะถ้าเกิดเล่นแบบมีดปาร์ตี้ก็ถือว่าดีเดิมทีอาวุธนี้มันเคยอยู่ใน heavy นะครับผมแต่ตอนนี้กลายเป็นมีดแท้แล้วนะครับผม ถ้าใครเห็นสังเกตเวอร์ชันก่อนหน้านั้นแต่ตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ไม่แปลกเลย เพราะว่าไม่จำเป็นต้องใช้กระสุนแม้แต่นิดเดียวเลย ถามว่ามันมีข้อดีไหมก็ดีนะทำให้ศัตรูเดินช้าแบบ สักคนหนึ่ง แต่แรงมากบอกไว้ก่อนถ้าเกิดว่าคุณใช้ปืน snipe นี้นะครับผม ทำให้ศัตรูยิงตาบอดได้นะครับผม หมายความว่าถ้าเกิดว่าศัตรูยังอยู่นะและก็ยิงตรงตัวและยังไม่ตายปุ๊บตาบอดชั่วคราวนิดนึงนะครับผมถามว่ามันดีไหมก็ดีนะแต่ ซูมก็ปกติ ผมทำให้ปืน snipe ยิงนิ่งได้ และแน่นอนว่าแต้ม bonus point ของเซตนี้ก็ถือว่ามันมีนะครับผม ปกติแต้มมันก็อาจจะแบบน้อยแต่ตอนนี้ก็ ยิงตอนแรกก็ประมาณสัก20แต้มนะครับผมเป็น point ถ้าเกิดอยากจะฟาร์ม point map teamfight ก็ได้นะครับผมหรือจะ map deathmatch ก็ได้ ผมมาถึงที่ฐานแล้วนี่แน่ โอ้โห ต้องใช้เล่นกับปืนผมว่าถ้าเกิดว่าอยู่ตรงใกล้มากก็ต้องใช้ วิทยุนะครับผม แต่ปืนกลนี้ก็แบบเน้นความอึดถึกทนด้วย โอ้โหลดกระสุน จ่ายตังค์แล้วก็โหลดยิง นั่นแหละครับ มากันเลยทีเดียว ปั๊บแม่ ว่านะถ้าเกิดอาวุธเซตนี้สำหรับใครที่เป็นสายแบบฟาร์ม point นี้ก็ควรมีอาวุธสับอันนี้นะครับผม ปั๊บหมุนวิทยุ บอกก่อนคือเกิดใครที่เล่นระยะประชิดดีก็คุณใช้อาวุธนี้ได้นะครับผมแรงมาก บอกบุกถึงขาเลย แล้วถ้าเกิดว่าศัตรูบุกถึงบ้านเราปุ๊บก็ได้นะครับผมเปลี่ยนเป็นปืนกลบ้างโอ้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 หลุมดำหลุมดำหลุมดำ ยิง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 เลือดเกือบหมด โอเคนี่แน่หลุมดำโอ้โหบัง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 โอ้ พึ่งอย่าพึ่ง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 แน่อึดตึกทนครับผมดีนะใส่แหวนไว้ก่อนกันพึ่งระเบิดถ้าเกิดว่ายิงตรงตัวปุ๊บหัวปุ๊บแรงนะครับผม ต้องดูเลือดเราด้วยว่าแบบน้อยหรือเปล่า โอ้โหเมื่อกี้35กลายเป็น37นั่นแหละครับผมมันขึ้นทีละ1ขีดเท่านั้น ดาวกระจายอยู่ที่สูงกว่า โอ้โนโนรอก่อนรอก่อนโอเค เดี๋ยวจะ ไปไหนครับนี่ เล่นวิทยุ นี่แน่ นี่แน่อุ๊ยโอ้กระสุนแป๊บ เปี้ยง อันติมาตาม นารามันจะมี skin อันติมาตามของ Pixel Echo Set นะครับผมเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปผมจะอธิบายว่ามันเป็นยังไงนะครับผม เปี้ยง โอ้บุกถึงฐานเลย ปั๊บ จึกเข้าให้ <laughs> ยิงลอดใต้กำแพงนิดเดียวก็ยังโดนอ๋อตูตีเอาตูตียิง โอ้ นั่นแหละครับกว่าจะโดนได้ <laughs> ก็ถือว่ามันดีนะถามว่าอาวุธไหนที่สุดสำหรับผมผมยกให้ปืนสไนก่อนอันที่สองปืนกลแล้วก็ ถามว่ามันดีหมดเลยนะดีหมดเลยก็ไม่ได้แย่นะครับผม มีดนี้ถ้าเกิดว่าเราเล่นแหม่มมีดปาร์ตี้นะครับผมก็คุณใช้อาวุธนี้ได้เลยนะครับผม จะได้ความสามารถของแต้มโบนัสเซตนั่นเองนะครับผมก็คือได้2เท่าไปด้วยนะครับผม แต่อย่างหนึ่งคือผมก็ได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับผมก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงตัว จากช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับผมก็จะมีชื่อว่า Small Coco นะครับผมก็จะเป็น ตัวละครแบบเป็นจระเข้แล้วถือปืน เหมือนเป็นปืนพกหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถามว่ามีคนสงสัยว่าพี่ได้ยังไงนะครับผมคือผมได้ทั้ง เฉพาะในตลาดมืดของแคร์ตัวเองนะเองนะครับผม คล้ายๆเหมือนกับยา Turbo Speed นั่นเองคือผมเคยทำคลิปแนวรีวิวปืนหนึ่งนะแต่มันจะมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่จะมา เพิ่มในอนาคตนะครับผมก็นั่นแหละครับผมก็ได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ มาแล้วนะครับผม และยังบอกว่ามันจะมีทั้ง skin ปืนใหม่และตัวละครใหม่เอาก็มีนะครับผมแต่ว่าจ่ายตังค์ เดี๋ยวก่อนจบคลิปนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม แล้วต้องขออภัยด้วยครับว่าช่วงนี้เนี่ยผมลงคลิปช้าเนื่องจากว่าการอัดคลิปผมบางอันน่ะปรากฏว่าผมอัดไปไม่มีเสียงเกมในผมเลยคือแบบผมต้องอัดใหม่รอบนึงนะครับผม และอย่างหนึ่งคือมันจะมี เกมผมมันจะมีขึ้นข้อความหนึ่งแบบหน้าจอบอกว่าแบบมัน ไม่แน่ใจว่ามันเกิดเพราะว่าอุณหภูมิเครื่องร้อนหรือเปล่าใครเป็นเหมือนผมก็คอมเมนต์ใต้ล่างนะครับผม และช่วงนี้ผมก็อาจจะลงคลิปแนวชดเชยไปด้วยนะครับผม จะมีทั้งลอตเตอรี่ใหม่และอุปกรณ์ใหม่ล่าสุดนะก็คือจะเป็นปืนไม่ดิ และอย่างหนึ่งคือมันจะมีทั้งชุดเกราะใหม่ล่าสุดนี้เนี่ยครับผมก็มันจะเป็นกิจกรรมอีเวนต์หนึ่งที่ผมจะนำเสนอต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมแต่วันนี้ก็จะมานำเสนอเป็นอาวุธเซตของลอตเตอรี่ก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าผมลงคลิปทันก็ถือว่าแบบมีเวลาว่างนะครับผม นี่แหละเห็นไหมครับผมความสามารถของสัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็คือสามารถยิงได้นั่นเอง แต่ damage ก็เบานะประมาณแค่4 damage เอง นี่ใครที่ได้จากสัตว์เลี้ยงใน clan ตลาดมืดตัวเองนะก็ถือว่าดีแล้วนะครับผม แต่ต้องอัพตันไปเรื่อยๆก็ถือว่าน่าจะแรงกว่า ถามว่ามันดีไหมก็คุ้มดี ถึงแม้จะไม่ได้ skin ของอันติมาตัมแต่จะได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่แทนใน clan ตัวเองนะครับผม คุณแค่หา clan ที่แบบสัก clan หนึ่งแล้วปรากฏว่าแบบ เหลือแต่สัตว์เลี้ยงนะครับผม ลองหาไปเรื่อยๆปรากฏว่า random สุ่มเจอ อย่างที่ผมกล่าวนั่นเองนะครับผม ส่วนตัวถามว่าอาวุธ3อันนี้แบบไว้สำหรับฟาร์มแต้มนะครับผมมันก็คุ้มดี คุณอยากจะใช้ปืนอื่นที่ไม่ใช่ปืน3อันนี้ก็ได้เช่นปืนพกปืน special และปืนระเบิดนั่นเองนะครับผมผมขอแนะนำเลยใครที่ไม่ถนัดปืนใดปืนหนึ่ง ก็แล้วแต่คุณนะครับผม แต่โดยรวมนะครับว่าอาวุธ3อันนี้แรงอยู่นะครับผมก็ไม่มี อันไหนที่แบบถูกใจสำหรับผมก็ถือว่าดีกันหมดเลยนะครับผมแต่ไม่ถึงกับ OP โอ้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 นี่แน่ แกนสปาวนี่ ปั๊บ โอ้โอ้พึ่งเกือบแล้วเกือบแล้ว ปั๊บ ปั๊บ โอ้ยแบบต้องซูมก็ได้ ปืนติดเสน่ห์นี่ damage เบา แต่ผมก็ที่หนึ่งเนี้ยสบายครับผม โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เห็นไหมครับว่าอาวุธ3อันนี้ก็สามารถทำแต้มเยอะได้นะครับผมใครที่อยากจะทำ กิจกรรมของ Pixel Pass ของ Challenge นี้นะครับผมก็ทำได้ตอนนี้เลยนะครับผม หลังจากจบรีวิวอาวุธ3อันนี้เดี๋ยวผมค่อยบอกกลับว่ามันเป็นยังไงนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะได้ทั้ง skin ใหม่และสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นี้นะครับผมก็จะมีชื่อว่า Pixel Echo Set นี้นะครับผมราคา 519 บาทนั่นเองนะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับ skin ของ YouTube ท่านหนึ่งนะครับผมของฝรั่ง ก็มีชื่อว่า Pixel Echo นะครับผมเขา cast เกมนี้ก็ถือว่านานมานานนะครับผมกว่า 10 ปีแล้วผมก็รู้จักเป็นอย่างดี ตามชื่อช่องนี้เลยนะครับผม Pixel Echo ส่วนสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นี้นะครับผมก็จะมีชื่อว่า Small Cockcrow นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมอัพเลเวล 42 นะครับผมมีความสามารถ 104 เดินเร็ว 6 สามารถรีเกิดใหม่ 6 และสามารถโจมตีเป็นยิงได้นั่นเองนะครับผมส่วน skin อัลติมาตัมนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า Echo Base Teammate Skin นะครับผมจะเป็นลักษณะการดีไซน์ของปืนจากช่อง YouTube คนหนึ่งนะครับผมแต่ถามว่าจะได้อันติมันตัมไหมไม่เลยนะครับผมได้แค่ skin อันติมันตัมนะครับผมจบแล้วนะครับสำหรับรีวิวของลอตเตอรี่ในคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างก็ต้องขออภัยนะครับว่าผมลงคลิปช้าอาจจะมีการฟาร์มของด้วยนะครับผมก็ต้องรอนานนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมารีวิวของชุดเกราะเซ็ตว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็จะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนไม่มีคลิปใหม่นะครับผมหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือคำพูดคำจาไม่สุภาพในคลิปนี้ผมนายส้มขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ